จิบยาวนไปทุกคน มีอาการไอ <coughs> เสียงดีแล้วนะ ไม่มีไข้ โชคดีไม่มีไข้ มีไอแล้วก็มีน้ำมูก แต่ตอนนี้น้ำมูกหาย เพราะว่าอัดยา แล้วก็จิบ จิบไปเรื่อย เดี๋ยววันนี้ทำงานสองกะ เอ๋ก็จะพกน้องไปด้วย <laughs> แต่ที่จะมาทำคลิปวันนี้ก็คือจะมาแนะนำเรื่องที่เอ๋เคยโพสต์ไปว่าทำยังไงให้ค่าไฟ เพราะว่าตอนนี้เอ๋ก็อยู่ในบ้านน่ะ เอ๋อยู่คนเดียว ทำอย่างไรให้ค่าไฟของประเทศเดนมาร์กอะ บ้านหลังใหญ่เนี่ยอะ ค่าไฟของปีที่แล้ว ของเดือนธันวาอยู่ที่ 2,000 กว่าโครน ปีนี้เหลือ 600 ก็เลยอยากมาแนะนำว่าเอ๋เฮ็ดแบบใด ตู้เย็น ตู้แช่แข็ง เอ๋มีเท่าเดิม เอ๋ไม่ได้ถอด อันนี้คือถ้าเฮาบ่เปิดดูมันก็บ่เปลืองไฟ แค่นั้นเลย ไม่เปิดบ่อยจะไม่เปลืองไฟ ก็เสียบยาวๆ ไปไม่เป็นไร ที่สำคัญก็คือ ให้เปลี่ยนปลั๊กไฟอ่ะ เป็นแบบนี้ แบบที่มีสวิตช์ปิดเปิด นี่ ปลั๊กไฟที่เรา อย่างเช่นทีวี ถ้าไม่ได้ใช้แล้ว ดูเสร็จปุ๊บไม่ได้ใช้แล้ว กดสวิตช์ปิดทันที กดปิดทันทีพี่น้อง ก็คือบ่ได้ ถ้าเปิด พอเฮาบ่ใช้แล้วปิด แล้วอีกหนึ่งอย่างก็คือความร้อนในบ้าน แต่ละมื้อเอ๋จะเฮ็ดงานประมาณ 8 ชั่วโมง อย่างน้อย 8 ชั่วโมง 6 ถึง 8 ชั่วโมง แต่ว่าถ้าเอ๋จะออกจากบ้านปุ๊บ ความร้อนในบ้านเอ๋จะปิดทันที เพราะว่าช่วงที่ 8-9 ชั่วโมงที่เฮาบ่อยู่นี่ก็คือเฮาจะเซฟค่าไฟช่วงนี้ ปิดเลย เพราะว่าเรากลับมาบ้านเราค่อยมาเปิด ไม่เป็นไร แล้วเฮาก็มานอน พักผ่อนกินข้าวอิหยังก็ว่าไป แล้วก็นอน ตื่นยามมื้อเช้า ก่อนออกจากบ้านปิดสวิตช์ก่อน แล้วก็ไปทำงาน กลับมาค่อยมาเปิดความร้อน ลองเบิ่งจ้า ลองเบิ่งจักอาทิตย์หนึ่ง แล้วก็เข้าไปเช็คใน อยู่นี่เขาสิเอิ้น Eldin น่ะ เพราะว่าส่วนมากแล้วคนจะใช้กับสิใช้ เอ๋จะใช้ บ่ได้ใช้เป็น ค่าไฟบ่ได้ใช้เป็นเหมาจ่าย เอ๋ใช้เป็นชั่วโมงละ มันสิมีให้เฮาเลือกว่า เราจะใช้แบบเหมาจ่าย หรือเราจะใช้แบบชั่วโมงละ ตอนนี้เอ๋เปลี่ยนมาใช้เป็นแบบชั่วโมงละ ชั่วโมงไหนที่มันค่าไฟถูก เราอยากรีดผ้า เราอยากซักผ้าก็ว่ากันไป แต่ส่วนมากนั้น เอ๋ก็ยังใช้ความสะดวกของเจ้าของอยู่ว่า สะดวกวันเสาร์ สะดวกวันอาทิตย์จั่งซี้ ข้อยก็ซักปกติของข้อยอยู่ เรื่องซักผ้า หรือรีดผ้า รีดผ้าบ่ค่อยได้รีด แต่ส่วนมากน่ะจะใช้ความสะดวกเจ้าของเรื่องซักผ้า สะดวกตอนไหนก็ซักตอนนั้น แต่ว่าเรื่องไฟ ที่บ้านเอใช้เป็นแบบความร้อนแบบเครื่องทำ เขาเอิ้นหยังล่ะ จริงๆอะมีแอร์ แต่ว่าบ่ได้ใช้แอร์นะ จะใช้แอร์เฉพาะถ้าเม็ดฟืนอัดเม็ดน่ะหมดหรืออิหยังแบบนี้ ค่อยจะใช้แอร์ แต่ว่าจะใช้เป็นเครื่องเผาแบบที่ใช้ อยู่นี่เขาสิเอิ้นพิโลง ก็สิใช้แบบเมล็ด เม็ดฟืนอัดเม็ดน่ะ เออ เพราะฉะนั้นพอเครื่องมันดรอปลง คือหมายถึงอุณหภูมิห้องอะ อุณหภูมิห้องเท่ากับที่เราออเดอร์ไว้ เอออเดอร์ไว้ที่ 20 อุณหภูมิห้องอยู่ที่ 20 เครื่องทำความร้อนก็จะปิด มันจะตัดอัตโนมัติเลยว่า อ่ะ อุณหภูมิตอนนี้ครบแล้ว 20 ตามที่ออเดอร์ ปิดจ้า พอเพิ่นปิดปุ๊บ เฮาก็ไปซอมเบิ่ง เพราะว่าจริงๆ แล้วต้องดูดฝุ่นอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง เออ แต่บัดนี้เอก็จะปิดไว้ เพราะว่าเอเตรียมตัวจะไปทำงาน เอก็จะเดินมาส่องเบิ่ง เออ เครื่องลาวตัดแล้ว เอก็จะปิด ปิดเลย ปิดแบบ ปิดสวิตช์เลย แล้วกลับบ้านมา เอค่อยมาเปิด เออ กลับมา 5 ทุ่มครึ่ง มาฮอดบ้าน 5 ทุ่มครึ่ง ค่อยมาเปิดจ้า มันก็บ่ได้หนาวเด้ เพราะว่าในเฮือนน่ะ เฮาบ่ได้มีการเปิดเข้าเปิดออกจั่งซี้แหม อุณหภูมิมันก็สิดรอปลงค่อยๆ เบาๆ แต่ว่าบ่ถึงกับว่าหนาวน่ะ เออ เฮาเข้ามาก็ยังรู้สึกว่า เออ บ้านก็ยังอุ่นดีอยู่ คือลองเบิ่ง ทุกคนลองเบิ่ง ลองแบบที่เอเนี่ยพาเฮ็ดเบิ่ง แล้วก็ถ้ามันดีขึ้นยังไงก็มาเล่าสู่กันฟังเนาะพี่น้องเนาะ ลองเบิ่งจ้า บ่เสียหาย เออ ลองเบิ่งก่อนจักอาทิตย์หนึ่ง ถ้ามันดีแล้วก็จั่งค่อยเฮ็ดต่อเนื่องไปเนาะ ลองดูนะ เผื่อว่ามันดีกับเอแล้วมันอาจจะดีกับทุกคนก็ได้ โอเคจ้า